ครับเพื่อนๆนะครับ ก็ประกอบรถแอร์เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะ test แอร์ให้ลูกค้านะครับเนาะ ครับเดี๋ยวจะ test นะครับความเย็นนะครับเนาะนะให้ลูกค้านะครับ ว่า อ่ามันเย็นนะครับอ่า โอเคไหมนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะใช้มิเตอร์เนี้ยนะครับ ผม ก็พอดีนะครับจะได้ลองมิเตอร์ด้วยนะครับ ผมซื้อมาจากออนไลน์นะนะว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับ ผมจะวัดอ่าปกติก็ใช้มาปีกว่าแล้วครับเพื่อนแต่ยังไม่เคยวัดอุณหภูมินะนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะใช้วัดนะครับรถตู้แอร์คันนี้นะด้วยนะครับ ว่ามันใช้ได้จริงไหมนะผมจะใช้ตัวนี้ครับ นี่ครับวัดอุณหภูมินะครับเนาะอ่ะไปรับไปดูกันเลยครับ นี่ครับผมก็ต่อแล้วนะครับนะครับเป็นตัวสายวัดอุณหภูมินะครับเดี๋ยวเราขึ้นมาที่ห้องเก๋งกันนะครับ นี่ครับใช้ตัวนี้นะครับวัดนะครับก็จะเสียบตามช่องแอร์ตรงนี้นะครับเนาะนี่เราจะใช้ปลายตัวนี้นะครับเสียบตามช่องแอร์เดี๋ยวดูคู่มือนะครับตามอุณหภูมินะครับว่ามันให้นะครับอุณหภูมิที่เท่าไหร่นะครับผม นี่ครับแล้วก็ผมจะเปิดนะครับตัว volume นี้ให้สุดนะครับแล้วก็จะเร่งรอบธรรมดานะครับนี่ครับตัวเลขมันจะวิ่งนะครับผมจะเอาตัวนี้จี้เข้าไปในช่องแอร์นะครับจริงๆก็คือเนี่ยถ้าออกข้างนอกนะครับอุณหภูมิห้องปกติเนี่ยจะประมาณนี้นะครับประมาณสิบแปดสิบเก้านะครับยี่สิบเนี่ยนะครับมันจะอยู่อุณหภูมินี้แต่ในในห้องที่มันออกเนี่ย มันจะประมาณ นะครับสิบเอ็ดนะครับประมาณต่ำกว่าสิบเอ็ดถือว่าโอเคนะครับอันนี้ครับต่ำกว่าสิบเอ็ดครับเนี่ยสิบเอ็ดเก้าเนี่ยครับประมาณนี้ได้ถ้าเราจับตัวสาย เราจับจับสายครับ เนี่ยประมาณนี้นะถือว่าโอเคครับผมอ่า มีอะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วก็สังเกตนะครับน้ำนะ ไหลเย็นนะครับเนี่ย เยี่ยม